ถ้ามวยไทยมีต้องมีการพนัน ถ้าไม่มีการพนันไม่ใช่มวยไทย ผมคิดว่าเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวและบัดซบที่สุด ผมเชื่อว่า ONE-ลุมพินีจะเป็นจุดเปลี่ยนมวยไทยซอฟท์พาวเวอร์ที่ล้ำค่า ONE-ลุมพินีจุดเปลี่ยนวงการมวย ต้องไม่มีการพนัน ช่วงนี้มีการพูดถึงเรื่องซอฟท์พาวเวอร์กันเยอะ โดยรัฐบาลภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันพุธที่ สิบสาม กันยายน ถึงกับมีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟท์พาวเวอร์แห่งชาติขึ้นมา ดึงคนโน้นคนนี้เข้ามาเป็นกรรมการเยอะแยะไปหมดมากจนเกินควร ผมเกรงว่าจะทำให้มีมติที่เห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเนี่ยมันคงยาก เพราะแต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ ผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วขณะที่ทุกวันนี้กระแสวัฒนธรรมเกาหลีนั้นฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง หรือญี่ปุ่นจีนเองก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นบันเทิงละครอาหารการท่องเที่ยว ไทยเราต้องใช้ซอฟท์พาวเวอร์ของเราเป็นอำนาจละมุน เป็นแนวรุกทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน ตอนนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมยังเปิดเผยข้อมูลให้ฟังด้วยว่าเว็บไซต์ ยู เอส News and World Report ได้ประกาศรายชื่อการจัดอันดับประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลก โดยมีการร่วมมือกับ บี เอ เอฟ Group หน่วยงานของบริษัทสื่อสารการตลาดระดับโลก และ The Wharton School โรงเรียนสอนธุรกิจบริหารธุรกิจ เอ็ม บี เอ ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ได้ทำการสำรวจผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนจาก สี่ ภูมิภาคพบว่า สิบ อันดับประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ได้แก่ หนึ่ง สเปน สอง อิตาลี สาม กรีก สี่ ฝรั่งเศส ห้า เม็กซิโก หก อินเดีย เจ็ด ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่อันดับ สาม ของเอเชีย น่าจะรองญี่ปุ่น อ่า น่า น่าจะรองจีน และอันดับหนึ่งในอาเซียน ในอาเซียนประเทศไทยอันดับหนึ่งนะ ที่มีซอฟต์พาวเวอร์ แปด อียิปต์ เก้า ตุรกี และ สิบ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ท่านผู้ชมครับ น่าสนใจมาก ไม่ติดอันดับ top สิบ อยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ซะด้วยซ้ำ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเอ่ยชื่อถึงหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดของไทย นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวไทย อาหารไทย ประวัติศาสตร์ไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ รวมไปจนถึงยิ้มสยาม และความน่ารักคนไทยแล้ว ศิลปะการต่อสู้อย่างมวยไทยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โด่งดัง ได้รับการยอมรับของทั่วโลกมานานอย่างไรก็ดีความคุ้นเคยทัศนคติของสังคมไทยต่อมีมวยไทยยังมองว่ามวยไทยเป็นกีฬาสกปรกที่อยู่คู่กับการพนัน มีเซียนพนัน มีเจ้าพ่อ มีมาเฟียกรณีจ้างกรรมการ จ้างล้มมวย ขณะที่นักมวยไทยก็เป็นนักกีฬาที่อาภัพอย่างสุดๆ มาจากคนที่ยากจน ปากกัดตีนถีบ ต่อสู้ดิ้นรนเจ็บตัวเหนื่อยยากแสนสาหัส แต่ค่าตัวถูกแสนถูกอุปมาอาชีพนักมวยเหมือนหมาล่าเนื้อ สุดท้ายบั้นปลายชีวิตไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ นั่นก็เป็นความเชื่อหรือทัศนคติที่ไม่ผิดนัก เพราะที่ผ่านมาซอฟท์พาวเวอร์ที่ทรงพลังนี้เป็นเช่นนั้นจริงๆและวงจรอุบาทว์อย่างเรื่องล้มมวยกรรมการรับงานนักมวยชกไม่สมศักดิ์ศรีก็ยังคงเกิดขึ้นในวงการมวยซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าวันนี้มวยไทยเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากเปลี่ยนไปชนิดที่แม้คนไทยที่คุ้นเคยกับมวยไทยอาจจะคาดไม่ถึง ใช่ครับผมกำลังพูดถึง ONE-ลุมพินีจุดเปลี่ยนวงการมวยตอนนี้เมืองวงการมวยไทยเปลี่ยนไปยังไงทำไมต้องเร่งผลักดันให้กลายเป็นซอฟท์พาวเวอร์ล้ำค่าควรค่าแก่การสนับสนุนเผยแพร่ไปสู่ตลาดโลกให้มากที่สุดสำหรับคอมวยในกรุงเทพหรือแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามรับชมจากมวยจอตู้คือมวยที่ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์มักจะคุ้นเคยกับสนามมวยลุมพินีและสนามมวยราชดำเนินที่เป็นสังเวียนการต่อสู้ระดับตำนานในที่นี้เราจะพูดถึงสนามมวยลุมพินีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในสนามมวยระดับตำนานนี้ปัจจุบันพูดได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของวงการจุดเปลี่ยนที่ว่าเริ่มต้นมาเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตอนนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนภายใต้การแข่งขันการชกมวยที่ชื่อ ONE-ลุมพินีคำว่า ONE นี้มาจาก ONE Championship ท่านผู้ชมซึ่งเป็นองค์กรศิลปะการต่อสู้ที่วันนี้กล่าวได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกมีเครือข่ายเผยแพร่ไปหลายประเทศและฐานคนดูหลายสิบล้านคนทั่วโลกมีผู้ร่วมก่อตั้งที่เป็นคนไทยชื่อชาตรีสิทธิ์ยอดธงเดิมมีฐานอยู่สิงคโปร์ส่วนลุมพินีคือสนามมวยลุมพินีที่อยู่ในการบริหารจัดการของกองทัพบกต้องบอกว่า ONE-ลุมพินีเกิดขึ้นมาได้มีเบื้องหลังที่ไปที่มาอย่างน่าสนใจมากถ้าท่านผู้ชมจำได้ว่าสนามมวยของฐานนี้ย้ายจากย่านลุมพินีมาที่ย่านรามอินทราเมื่อหลายปีก่อนตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ลุ่มลุ่มดอนดอนมีวิกฤตโควิด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าครับชื่อของสนามมวยลุมพินีเป็นตำนานที่แย่เมื่อเกิดคลัสเตอร์โควิด สิบเก้า ที่สนามมวยลุมพินีท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะทำให้คนในสังคมเดือดร้อนภาพลักษณ์กองทัพบกก็เสียหายจนสนามมวยแห่งนี้ต้องถูกปิดชั่วคราวไปแปดเดือนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการมีคนที่มีวิสัยทัศน์เข้ามาจัดการชื่อพลเอกสุชาติแดงประภัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกหรือมวยไทยลุมพินีซึ่งเป็นอดีตนายสนามมวยลุมพินีเข้ามาจัดการเปลี่ยนทัศนคติใหม่ตั้งเป้าหมายอยากให้สนามมวยลุมพินีไม่ใช่แค่สวัสดิการกองทัพแต่ต้องบริการกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งข้าราชการที่เกษียณและประชาชนได้ด้วยซึ่งควรเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจที่เป็นมืออาชีพและสากลพัฒนาไปเป็นศูนย์อุตสาหกรรมด้านกีฬาและสร้างระบบนิเวศใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของสังคมเรียกว่าระบบมวยจะถูกเปลี่ยนระบบนิเวศทั้งหมดในที่สุดเพราะจริงๆแล้วในบรรดาศิลปะการต่อสู้บนโลกหากพูดถึงมวยยืนต้องนับว่ามวยไทย สนุกที่สุด สนามมวยลุมพินีจึงอยากเป็นสะพานที่เชื่อมคำว่ามวยยืนที่สนุกที่สุดในโลก และเป็นซอฟท์พาวเวอร์สร้างให้ไทยได้รับความนิยมต่อชาวโลก สร้างศิลปะของโลกในโซนเอเชีย ให้ไทยเป็นบ้านของมวยไทยให้ได้ กลายเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับมวยไทย นักมวยและผู้เกี่ยวข้อง สร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยและมวยไทยต่อไป แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ จะไปถึงตรงนั้นได้กว่าจะมาเป็น ONE-ลุมพินี อุปสรรคหืดขึ้นคอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องต่อสู้คนในวงการมวยด้วยกัน เพราะด้วยเป้าหมายที่ต้องการจะเปลี่ยนระบบนิเวศมวยใหม่ โจทย์แรกอันแรกสุดคือรายการมวยที่จัดในสนามมวยลุมพินีนั้นต้องไม่มีการพนัน ไม่มีการพนันนี้กลับกลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด เพราะมวยอยู่กับคู่การพนันมานาน หรือมวยต้องพึ่งเซียนมวย เมื่อ ONE-ลุมพินีเกิดขึ้นก็เลยมีคำถามถามว่าคุณจะบ้าหรือเปล่ามาจัดมวยแบบไม่มีพนันมันมีที่ไหนในโลกวะ เชื่อหรือเปล่าครับ เงินหมุนเวียนในวงพนันมวยแต่ละปีมีจำนวนเท่าไหร่ มีการประเมินว่าสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีทีเดียว พอไม่มีการพนันในสนาม ผลปรากฏว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง การแข่งขันมวยโปรโมเตอร์หรือผู้จัดการแข่งขันหลายรายต่างพากัน walk out ไม่เห็นด้วยกับแนวทางสนามมวย ก็จะไม่จัดบรรดาเซียนพนันคนดูที่ชอบพนันจะไม่มา เพราะเขาเชื่อว่าไม่ใช่วิถีของมวยไทย คือพวกนี้เชื่อแล้วว่าถ้ามวยไทยมีต้องมีการพนัน ถ้าไม่มีการพนันไม่ใช่มวยไทย ผมคิดว่าเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวและตื้นเขินอย่างบัดซบที่สุด จากนั้นลุมพินีก็เดินตามนโยบายเป็นสนามมวยปลอดการพนัน โดยภายในสนามมวยต้องไม่มีการพนัน เขาต้องจัดระเบียบใหม่ทั้งระบบ อันดับแรกเขาต้องทำรูปแบบการแข่งขันที่ยุติธรรม มวยต้องต่อยสนุก ทำให้คนดูทึ่งทั้งในและนอกสนาม เห็นว่ามวยไทยเป็นกีฬาอาชีพจริงๆ ต้องไม่ใช่จัดเพื่อนักการพนัน ต่อยสนุกก็ต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้น จากการตัดสินที่มีความยุติธรรม เพราะฉะนั้นแล้วกรรมการสนามมวยถูกติวเข้มในเรื่องนี้มา แปด เดือนเต็มๆ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ กรรมการที่อยู่สนามมวยไหน อยู่กันตั้งแต่หนุ่มจนแก่เฒ่า อยู่มานมนาน ดังนั้นมีการจัดระเบียบเรื่องการให้คะแนนใหม่ทั้งหมด จากเดิมตัดสินที่จะใช้ภาพดุลพินิจเปลี่ยนเป็นภาพที่เห็น ให้คะแนนที่มีรายละเอียดครบ ใครออกอาวุธมากกว่า รุนแรงกว่า เข้าเป้าหมายสำคัญกว่าทำให้คู่ชกบอดบอบช้ำกว่า คู่ต่อสู้มีอาการมากกว่า และไม่กระทำผิดกติกา ผู้นั้นจะชนะในยกนั้น ซึ่งในแต่ละยกเราจะไม่ดูแค่ภาพรวม ดูการออกอาวุธทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับ ค่ายมวยทั้งหลายที่จะส่งนักมวยขึ้นชก จะต้องถูกกำชับว่านักมวยของค่ายต้องต่อยให้เร้าใจ และเต็มที่ในทุกๆยก เพื่อไม่ให้มันมีการยืดเยื้อ หรือว่าน่าเบื่อหน่าย เขาลดจากจำนวน ห้า ยกเหลือแค่ สาม ยก แต่ สาม ยกนี่ก็เรียกว่าต้องเดินหน้าออกอาวุธกันเต็มที่ ทั้งเข่าทั้งศอก ทั้งลูกถีบ ทั้งเตะ ทั้งเข่าลอย ทั้งจระเข้ฟาดหาง ไม่เหมือนสมัยก่อนดูเชิงยกหนึ่งยกสอง ออกอาวุธยกสามยกสี่ แล้วยกห้าวิ่งหนี แบบนั้นไม่มีอีกละ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งต้องทำเพื่อให้มวยไทยเกิดมาตรฐานทำให้กลายเป็นกีฬาอาชีพให้ได้ แรกๆของการเปลี่ยนแปลงปรากฏว่าผลการดำเนินงานไปอย่างชนิดทุลักทุเลกระท่อนกระแท่นแต่ว่าวิกฤตกลับเป็นโอกาสก่อนจะไปจับมือกับค่ายวันเพราะความพยายามดิ้นรนเพื่อสู่เป้าหมายทำให้สนามมวยลุมพินีเป็นสังเวียนมวยไทยที่เป็นกีฬาชีพจำเป็นที่สนามมวยต้องเฟ้นหาค่ายมวยและโปรโมเตอร์ที่มีทัศนคติเดียวกันมาทดแทนโปรโมเตอร์หรือค่ายมวยที่ตีจากแล้วจากการค้นหาพบว่าเห็นเป็นประจักษ์ได้รับการยอมรับในวงการมวยตลอดหลายสิบปีคือค่ายมวยค่ายเดียวคือค่ายแฟร์เท็กซ์ภายใต้การบริหารงานของเปรมบุษราบวรวงศ์เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมด้วยเหตุนั้นแฟร์เท็กซ์จึงถูกทาบทามให้เข้ามาช่วยเหลือสนามมวยลุมพินีในช่วงเวลายากลำบากของลุมพินีแต่ท่านผู้ชมครับการทาบทามคุณเปรมบุษราบวรวงศ์ไม่ใช่งานง่ายเพราะคุณเปรมดันมีบิดาชื่อคุณบรรจงบุษราบวรวงศ์ซึ่งในวงการมวยเรียกว่าเฮียบรรจงเฮียบรรจงไม่อยากปล่อยลูกชายเข้ามาเผชิญหน้าบนความขัดแย้งของวงการมวยแต่เผอิญแนวความคิดของลูกชายคุณเปรมไม่มีเรื่องการพนันมาก่อนและต้องการเห็นมวยไทยถูกยกระดับเป็นกีฬาสร้างเงินสร้างรายได้นักมวยจนในที่สุดเฮียบรรจงก็อนุญาตท่านผู้ชมครับถ้าเราเอ่ยชื่อค่ายแฟร์เท็กซ์คอมวยทุกคนจะต้องมีภาพของเฮียบรรจงเป็นภาพจำเพาะถือเป็นเจ้าข้าของค่ายมวยที่ยังมีตำนานอยู่และยังมีลมหายใจอยู่เฮียบรรจงเล่าประวัติคร่าวๆว่าชีวิตของคนคนนี้ต้องบอกว่าโลดโผนโจนทะยานอยู่ในยุทธจักรหมัดมวยมาในทุกรูปแบบเป็นคนจีนที่เกิดประเทศจีนแล้วมาเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทยเตี่ยคุณบรรจงอพยพจากจีนมาอยู่ย่านสุรวงศ์มาแบบคนมีเงินเอาเงินมาทำค้าขายเฮียบรรจงสมัยเด็กเกเรไม่ชอบเรียนหนังสือชอบมวยไทยมากอายุเก้าขวบสิบขวบถูกส่งไปเรียนฮ่องกงโรงเรียนที่ดังที่สุดภาษาจีนเขาเรียกกุยเจงบรรจงก็แบกกระสอบทรายไปด้วยเพราะว่าใจรักมวยไทยส่วนตัวเฮียบรรจงเป็นคนที่ชอบแฟชั่นเพราะสมัยเด็กชอบแต่งตัวพอค้าขายก็คิดทำธุรกิจสิ่งทอและแฟชั่นอย่างเช่นเสื้อยืดเฮียบรรจงเป็นคนแรกของประเทศไทยที่เอาเสื้อยืดเข้าห้างได้นะปกติแล้วสมัยนั้นเสื้อยืดเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนต้องสั่งจากนอกทั้งนั้นไม่มียี่ห้อของคนไทยเสื้อในกางเกงในถ้าใส่เสื้อเที่ยวเป็นไปไม่ได้จะเข้าไปห้างขายได้แต่เฮียบรรจงทำได้ถึงแม้พื้นฐานจะมีเงินเป็นพ่อค้าพ่ออยากให้ค้าขายแต่เฮียบรรจงรักมวยไทยมากก็เลยขอเปิดค่ายมวยไปด้วยเฮียบรรจงบอกว่ามวยไทยทำให้มีความมั่นใจในตัวเองไปถึงวันไหนก็ไม่โดนเขารังแกและเราก็บอกกับตัวเราเองว่าวันหนึ่งจะตอบแทนบุญคุณมวยไทยเมื่ออายุ สิบแปด สิบเก้า ปีเพราะเพื่อตอบแทนบุญคุณเฮียบรรจงก็เลยขอพ่อเปิดค่ายมวยที่โรงงานเล็กๆแห่งเดียวเปิดหนึ่งเวทีอยู่ที่สวนพลูจริงๆแล้วตอนแรกพ่อเป็นคนจีนไม่ยอมแต่เฮียบรรจงก็ใช้ไม้เด็ดพูดกับพ่อว่าทำไมไม่ยอมแล้วกลางคืนผมไม่รู้จะทำอะไรผมออกไปเที่ยวจีบผู้หญิงกินเหล้าอาจจะไปทำให้ผู้หญิงท้องขึ้นมาแล้วเอาลูกเข้ามาให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วไปทำเขาท้องอีกเพราะการไปเที่ยวกลางคืนเข้าใจพูดระหว่างที่เปิดค่ายมวยแล้วผมอยู่กับบ้านคุมมวยกลับไปเที่ยวสำมะเลเทเมา คุณพ่อจะเอาอย่างไงพ่อก็เลยยอมให้เลือกอยู่บ้านคุมมวยก็เลยยอมให้เปิดเพราะฉะนั้นค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับโรงงานสิ่งทอของครอบครัวก็เปิดค่ายมวยมาตั้งแต่เกือบหกสิบปีที่แล้วเหตุการณ์สำคัญสำคัญคนในตำนานของวงการมวยไทยเช่นแคล้วธนิกุลโง่ห้าพลังชัยวัฒน์พลังวัฒนกิจอดีตนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยเฮียบรรจงล้วนแล้วแต่เคยสัมผัสคลุกคลีผ่านร้อนผ่านหนาววงการมาเฟียมาทุกรูปแบบเมื่อลูกชายคือคุณเปรมถูกขอมาช่วยสนามมวยลุมพินีกู้วิกฤตกำลังเปลี่ยนแปลงโดยที่ลุมพินีมีนายสนามมวยที่แข็งมากไม่ยอมให้มีการพนันพวกเซียนมวยโปรโมเตอร์ต่อต้านไม่มีคนเลยสุดท้ายก็เลยต้องเชิญลูกชายของเฮียบรรจงคุณเปรมมาเป็นโปรโมเตอร์เฮียบรรจงก็บอกเปรมว่าถ้าเปรมปฏิเสธลุมพินีจะไม่มีใครแล้วอาจจะต้องเลิกทำมวยซึ่งก็เสียดายเพราะว่าลุมพินีนั้นมีชื่อเสียงทั่วโลกเบื้องหลังผู้เป็นพ่อบอกกับลูกว่าลองกัดฟันช่วยอดทนเพราะมองว่ามีอนาคตที่ดีรออยู่ขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับวันเริ่มดังโดยที่เปรมกับคุณชาตรีค่ายแฟร์เท็กซ์สนิทสนมกับวันจึงเป็นที่มาการพูดคุยกันระหว่างสนามมวยลุมพินีเปรมและชาตรีเพื่อดึงเอาวันเข้ามาจัดที่ลุมพินีด้วยกันซึ่งทุกคนเชื่อว่าถ้าวันเข้ามาลุมพินีทุกอย่างจะดีขึ้นสุดท้ายก็เป็นความจริงในเวลาต่อมานี่เป็นเหตุผลของการจับมือกับวันเพราะการแข่งขันวันแชมเปี้ยนชิพก็เป็นวิธีการพัฒนามวยไทยในรูปแบบใหม่ที่ได้เห็นไปทั่วโลกว่าเป็นสากลและยุติธรรมแล้วการสร้างวันลุมพินีจึงมีลักษณะก้าวกระโดดขณะเดียวกันชาตรีศิษย์ยอดธงผู้ร่วมก่อตั้งวันคุณชาตรีเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเรียนรู้เมืองไทยมาตั้งแต่เด็กไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศท่านผู้ชมเชื่อไหมทุกวันนี้คุณชาตรียังซ้อมมวยมาอย่างยาวนานเขารักในมวยทำมวยจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกยิมมวยใหญ่ๆทั่วโลกก็อยู่ในมือเขามากมายการจับมือครั้งนี้ของลุมพินีกับวันไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่ก็ไม่ง่ายท่านผู้ชมครับชาตรีเขาบอกเขาเป็นคนไทยอยากจะตอบแทนประเทศไทยการร่วมมือกับลุมพินีนั้นต้องถือว่าเป็นต้นตำรับมวยไทยเมื่อ หกสิบหก ปีที่แล้วเขามองว่าเป็นโอกาสดีที่เห็นคนไทยต่อสู้กับคนต่างชาติในเวทีแห่งนี้นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆนักมวยทุกคนได้มีอาชีพแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับการตัดสินใจของคุณชาตรีเข้ามาร่วมกับลุมพินีนั้นเอาวันมาร่วมน่าสนใจมากชาตรีนั้นถูกทาบทามมาหลายเวทีแล้วให้มาจัดวันที่เมืองไทยแต่พอชาตรีเห็นสภาพนักพนันเซียนพนันและมาเฟียครองเวทีแล้วครอบครัวเขาทุกคนห้ามชาตรีกันทุกคนเพราะกลัวโดนยิงตายถ้ามาแล้วมาแล้วขัดผลประโยชน์กับกลุ่มคนเหล่านี้ซึ่งต้องโดนยิงตายอย่างแน่นอน <laughs> ผมฟันธงให้ได้เลยจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้คือชาตรีได้รับการประกันจากท่านอดีตผบตบบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ว่ากองทัพรับประกันความปลอดภัยทุกอย่างจะไม่มีมาเฟียนักเลงหรือทหารมาเฟียคนไหนมาแทรกแซงอย่างเด็ดขาดและนี่คือข้อมูลทางลับที่ผมอยากจะเห็นความตั้งใจของกองทัพในเรื่องนี้และทุกฝ่ายก็ฝ่าฟันฝ่ามาจนสำเร็จวันลุมพินี ที่ไม่มีการพนันเรามาดูกันท่านผู้ชมว่าผ่านไป เก้า เดือนสำหรับการจัดรายการหลังเปิดตัว ONE-ลุมพินีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวงการมวยไทยในแง่ของ ซอฟท์เพาเวอร์ ONE Championship เป็นที่รู้จักในเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นจากที่มีการถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์เมื่อต้นปีผลงานวิจัยของบริษัทมิลูอินไซต์บริษัทวิจัยผู้บริโภคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่าหนึ่งในสองคนของคนไทยที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีนั้นท่านผู้ชมเชื่อไหมรู้จัก ONE การรับรู้แบรนด์ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดของ ONE เป็นผลจากการผลักดันรายการ ONE-ลุมพินีหรือชื่อที่ใช้เผยแพร่ในประเทศอื่นว่า One Friday Fights โอ เอฟ เอฟ ซึ่งเป็นรายการแข่งขันมวยไทยและศิลปะการต่อสู้หลากหลายแขนงที่เผยแพร่สัญญาณสดไปยัง หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกท่านผู้ชมครับขณะที่บริษัทนีลสันบริษัทวิจัยการตลาดที่มีชื่อยกให้ ONE เป็นสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ติดอันดับท็อป สิบ ของโลกผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเติบโตขึ้น หก เท่าจาก สิบสี่ ล้านคนบัญชีเป็น แปดสิบสอง ล้าน account ในปัจจุบันดันให้ยอดรับชมวิดีโอออร์แกนิกพุ่งสูงขึ้น สิบ เท่าภายในระยะเวลาเพียง ห้า ปีประเด็นสำคัญอยู่ที่ไหนเรตติ้งของผู้ชม ONE รายการมวยที่ไม่มีการพนันได้รับความนิยมจากสูงโดยเรตติ้ง ONE ที่ถ่ายทอดสดในคืนวันศุกร์นั้นท่านผู้ชมรู้เปล่าสำหรับเมืองไทยที่ละครน้ำเน่ามาอันดับหนึ่งกับโดน ONE Friday Night ทิ้งอย่างไม่เห็นฝุ่นสะท้อนเห็นว่าเรตติ้งของคนคอกีฬานิยมกีฬามีมากกว่าคนที่นิยมการพนันพิสูจน์ชัดเจนละสำหรับความคาดหวังว่ามวยไทยจะเป็นพื้นฐานอาชีพที่สะอาดสามารถสร้างรายได้สร้างครอบครัวได้วันนี้มีตัวอย่างจากข้อมูลเว็บไซต์ของคุณชาตรีสิทธิยอดธง ดับเบิลยู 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 วัน เอฟ ซี ดอท คอม สิทธิผู้ก่อตั้งเขายืนยันว่าสำหรับ ONE-ลุมพินีได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าชกมวยก็รวยได้โดยมีนักกีฬามากหน้าหลายตาที่คว้าโบนัสติดต่อกันรวมทะลุหลักล้านสามารถพลิกชีวิตความเป็นอยู่ของเขาและครอบครัวให้ดีขึ้นถ้าใครมีหัวใจเป็นนักสู้ออกอาวุธโดยใช้ศิลปะการต่อสู้ในแขนงนั้นๆได้อย่างสวยงามจนเกิดประสิทธิภาพสร้างเกมการแข่งขันให้ดูเดือดเร้าใจและพร้อมปิดเกมตามจิตวิญญาณนักสู้ก็มีสิทธิ์จะได้โบนัสทันที สามแสนห้าหมื่น บาทไปครองสุดยอดท่านผู้ชมครับมวยแชมป์เนี่ยในอดีตนะที่ผ่านมาที่มีเซียนการพนันอยู่มีโปรโมเตอร์การพนันอยู่นักมวยได้ที่หนึ่งได้อย่างมากก็ไม่เกินแสนด้วยเหตุนี้เลยมีแรงผลักดันให้นักกีฬาทุกคนพยายามมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างหนักขึ้นสังเวียนด้วยความกระหายในชัยชนะเพราะอะไรท่านผู้ชมเพราะโอกาสที่เขาจะพลิกชีวิตเขาได้ให้พ้นจากความยากจนซื้อบ้านซื้อช่องให้พ่อแม่อยู่ได้มันอยู่ที่ตัวเขาและอยู่ที่นี่ตลอดการแข่งขันในช่วง สามสิบสอง อีเวนท์ที่ผ่านมามีนักกีฬาหลายคนคว้าโบนัสไปครองได้สำเร็จบางรายสามารถสร้างรายได้เป็นกอบกำรวมแล้วทะลุยอดหลักล้านเลยเอาละผมเอาตัวอย่างให้ดูเสกสรรอจุดขวัญเมืองฉายาคนไม่ยอมคนนักสู้จอมบู๊ วัย สามสิบสี่ ปีจากนครศรีธรรมราช ครั้งหนึ่งเคยคิดจะแขวนนวม ก่อนจะได้รับโอกาสเข้ามาโชว์ฝีมือใน ONE-ลุมพินี เพียงแค่ไฟต์เปิดตัวในนัดปฐมฤกษ์เขาออกอาวุธสู้กับไทสันแฮร์ริสันได้อย่างดุเดือด พิชิตโบนัสก้อนโตมูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท มากกว่ามาตรฐานของ ONE-ลุมพินีถึง สามแสนห้าหมื่น บาท รวมทั้งคะแนนที่เขาเอาชนะนาธานเบนดอน นักสู้จากอังกฤษในศึก ONE-ลุมพินี ยี่สิบสอง เจ้าตัวก็คว้าโบนัสแบบยกกำลังสองเป็นเงินกว่า เจ็ดแสน บาท สไตล์การเดินชกเดินหน้าลากคู่ต่อสู้อย่างดุดันทำให้เสกสรรอขวัญเมืองคว้าชัย รับโบนัสไปตลอด แปด ไฟต์ที่ลงแข่งขัน รวมทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับ สามล้านห้าแสน บาท จากคนที่เคยคิดจะแขวนนวม เพราะอาชีพนักมวยไม่ได้ให้อะไรเขาเลย ให้มีแต่ให้ความจนและการเจ็บตัว เงินจำนวนนี้พลิกชีวิตให้เสกสรรจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาไปซื้อบ้านหลังใหม่ เก็บเอาไว้เงินที่เหลือเป็นทุนงานสายลูก อีกคนนะผู้ชมก้องไกลเอนนี่มวยไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีจากพิษณุโลก ประเดิมไฟต์แรกในศึก ONE-ลุมพินีด้วยการคว้าโบนัส รวมมูลค่ายอดรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสน บาท เจ้าตัวมีเงินไปต่อบ้านได้อย่างที่ตั้งใจ อีกคนท่านผู้ชมครับ ทองพูนพีเคแสนชัยเจ้าของฉายาโล้นทองคำจากมหาสารคาม ยี่สิบหก ปี ชีวิตการชกมวยเขาที่ใช้ห้ายกลุ่มลุ่มดอนดอนแต่พอได้โอกาสโชว์ฝีมือใน ONE-ลุมพินีเขาสามารถพลิกบทบาทตัวเองกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆจากสถิติชนะรวด สาม ไฟต์ที่ขึ้นชก โบนัสที่ได้คือ หนึ่ง ล้านกับอีก ห้าหมื่น บาท อีกคนครับเสือแบล็คทอพราน สี่เก้า มวยซ้าย อาวุธแกร่ง ยี่สิบเจ็ด ปี จังหวัดเพชรบุรี ตัวแทนความภูมิใจของชาวกะเหรี่ยงป่าเต็ง เป็นนักกีฬารายล่าสุดที่คว้าโบนัสทะลุหลักล้านจากการเอาชนะน็อกซินจิซูซูกิในศึก ONE-ลุมพินี คว้าชัยชนะโบนัสติดต่อกันตลอด สาม ไฟต์ สาม ไฟต์ที่ขึ้นชกบนสังเวียนแห่งนี้รวมยอดโบนัสเข้าบัญชีตอนนี้เป็นเงินกว่า หนึ่งล้านกับห้าหมื่น บาท เจ้าตัวไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ หลังจากที่ได้เข้ามาชกใน ONE-ลุมพินี ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงในทันที จนมีเงินเป็นหลักแสน มอบให้พ่อแม่อย่างภูมิใจต่อยอดทำค่ายมวยเล็กๆ ตั้งใจจะเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้วิชามวยไทยของเยาวชน ชาวปากาเกยอรุ่นต่อไป และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยท่านผู้ชม คือมวยผู้หญิง ชื่อสแตมแฟร์เท็ก เธอชื่อจริงชื่อณัฐวรรณผ่านทองอายุ ยี่สิบห้า ปี สาวแกร่งมากความสามารถดีกรีแชมป์ ONE World Grand Prix เอ็ม เอ็ม เอ อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท พร้อมตามล่าเข็มขัดเส้นที่สามเธอจะขึ้นชิงแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทหญิงเฉพาะกาล น้ำหนัก หนึ่ง ร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์กับฮามซอฮีสาวเก๋าเก่งชื่อดังจากเกาหลีใต้ในศึกวันไฟท์ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ ทั้งนี้สแตมจะเป็นนักกีฬาหญิงไทยคนแรกของวัน คนแรกเลยนะ มีสิทธิ์ลุ้นค่าตัวท่านผู้ชมครับ สิบ ล้านบาททันที หากสามารถเอาชนะฮามซอฮีคว้าแชมป์โลก วัน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทหญิงเฉพาะกาลมาคาดเอวได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามกว่าจะมีวันนี้เส้นทางของสแตมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอเป็นชาวระยอง หัดชกมวยตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาล อายุแค่ห้าขวบเองท่านผู้ชม เหตุผลเพราะถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง พ่อสแตมเป็นอดีตนักมวยไทยชื่อวิสันเล็กลูกบางปลาสร้อย ขณะที่ลุงเองก็มีค่ายมวยเล็กๆของตัวเองมาถึงวันนี้สแตมผ่านอุปสรรคช่วงเวลาแห่งความผิดหวังมามากมาย เธอเองไม่เคยคิดฝันว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เคยได้ค่าตัวเพียงแค่หลักหมื่นกลายเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และจะสามารถสร้างรายได้ทะลุเจ็ดหลักและอาจจะก้าวกระโดดถึงหลักสิบล้านในเร็ววันนี้ แต่ถ้าเรามามองตัวหลักสิบล้านสแตมจะถือเป็นรายล่าสุด ก่อนหน้านี้มีนักมวยไทยชื่อรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทได้รับค่าตัวอัพถึงสิบล้านบาทเช่นกัน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นยุคทองของนักกีฬามวย วงการมวยไทยนับตั้งแต่วันเข้ามาสนับสนุนและร่วมมือสนามมวยลุมพินี ด้วยชื่อเสียงระดับตำนานของสนามมวยเก่าแก่ และเครือข่ายที่แข็งแกร่งของวัน ด้วยพื้นฐานของนักมวยไทยที่มุมานะ ผมเชื่อว่าวันลุมพินีจะเป็นจุดเปลี่ยนมวยไทยซอฟท์พาวเวอร์ที่ล้ำค่าที่ออกไปสู่ตลาดโลกให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ และสามารถต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายนับไม่ถ้วน เรื่องนี้ต้องขอชมกองทัพบกที่ยืนนโยบายสนามมวยปลอดการพนันอย่างเข้มแข็ง และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ทำให้มวยไทยของลุมพินีก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ใครที่ติดตามวงการมวยเห็นว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันมีสิ่งที่น่าเสียดายคือบรรดาสปอนเซอร์ไทยเจ้าใหญ่ๆ กับยังมีความคิดแบบเก่าๆ ยกตัวอย่างเช่นบางเจ้าเคยสนับสนุนสนามเวทีลุมพินี สิบ ล้านบาทต่อปีกลับไปมองว่าเมื่อลุมพินีมีหลายศึกต่อยก็จะแบ่งงบประมาณ สิบ ล้านก้อนเดิมไปเป็นส่วนต่างๆ เช่นสนับสนุนลุมพินี สาม ล้าน วัน สาม ล้านศึกอื่น สอง ล้านรวมเป็น สิบ ล้าน เป็นงบเท่าเดิม ผมจะชำแหละดูนะครับงบ สิบ ล้านบาทต่อปีเมื่อเฉลี่ยเป็นเดือนจะตกอยู่ที่เดือนละราว แปดแสน บาทท่านผู้ชมรู้ไหมเฉลี่ยอาทิตย์จะเหลือแค่อาทิตย์ละ สองแสน บาท นี่คืองบในรูปแบบเดิมที่ยังไม่คิดจะกระจายนะครับ สองแสน บาท แค่ท่านผู้ชมซื้อสปอตโฆษณายังไม่ได้สักสปอตเลย แล้วยังคิดจะมาแยกงบนี้กระจายออกไปเป็นก้อนเล็ก ให้ลุมพินีบ้างวันบ้างรายการอื่นบ้าง สปอนเซอร์เหล่านี้ไม่ได้มองว่าปัจจุบันนี้ลุมพินีและวันเข้าไปถึงไหนต่อไหนแล้วสู่ระดับโลก ดูกีฬามวยไทยเป็นซอฟท์พาวเวอร์ที่ได้ผลักดันจนสำเร็จขึ้นมา นี่คือเรื่องน่าเศร้าที่สินค้าสินค้าคนไทยด้วยกันคิดแบบกบในกะลา สิ่งที่น่าปวดใจโดยเฉพาะช่วงที่กองทัพต้องต่อสู้กับวงการพนันมวย เม็ดเงินจากสปอนเซอร์หายเกลี้ยง ต้องถือว่าสปอนเซอร์พวกนี้เห็นแก่ตัวมากๆ ถ้ามีสปอนเซอร์แบรนด์ไหน สนับสนุนอย่างจริงจังและวันอย่างจริงจังท่านผู้ชมครับช่วยสนับสนุนกันเยอะๆนะครับเพื่อส่งเสริมมวยไทยให้มีชื่อเสียงให้สนามมวยลุมพินีเป็นสนามมวยไทยที่ไม่มีการพนันอย่างเด็ดขาดและนักมวยที่ขึ้นรายการ ONE-ลุมพินีจะเป็นนักมวยที่ได้รายได้สมน้ำสมเนื้อไม่ใช่ถูกโปรโมเตอร์มวยหรือค่ายมวยกดแล้วก็เหยียบเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าเหมือนในอดีตครับท่านผู้ชมครับ